Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกพวกเรากลุ่มห้านะคะ วันนี้ก็จะมาทำการทดลองสกัด
ดี เอ็น เออย่างง่าย
ดี เอ็นเอจากจากมะเขือเทศอย่างง่าย ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ มะเขือเทศ
น้ำกลั่นนะครับ บีกเกอร์ครับ เกลือครับ กระบอกตวงครับ น้ำยาล้างจานครับ เอทิลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลอดทดลองครับ แท่งแก้วคนสารครับ แล้วก็ช้อนตักสารนะครับ เอ่อ แล้วก็ผ้าขาวบาง แล้วก็ ถุงพลาสติกนะครับ
ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะหั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นละเอียดละเอียดนะคะ
เออรู้แล้วแหละ
ยัง
หลังจากนั้นนะคะจะเทน้ำกลั่น ลงในกระบอกตวงค่ะ แล้วใส่เกลือ ลงไปเพื่อละลาย ใส่น้ำมะเขือเทศนะคะ
ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำเกลือที่ละลายน้ำกลั่นแล้วลงมาเทใส่นะในมะเขือเทศที่บดแล้วนะคะ ค่ะนำส่วนผสมที่ได้นะคะ มากรองออกให้ได้แต่น้ำมะเขือเทศนะคะ กรองเนื้อมะเขือเทศออก ค่ะ ก็จะเติมน้ำยาล้างจาน สิบมิลลิลิตร นะคะ ลงไปน้ำมะเขือเทศ ในน้ำมะเขือเทศ แล้วก็คนเบาๆ โดยไม่ให้เกิดฟองค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ในน้ำมะเขือเทศ ที่เรากรองไว้แล้ว
หนึ่งสองสาม
แล้วก็นำแท่งแก้วนะคะ มาคนเบาๆนะคะ ย้ำนะคะว่าห้ามเกิดฟอง ค่ะ จากนั้นนะคะก็ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาเทลงในหลอดทดลอง ค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะนำเอทิลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เติมลงในหลอดทดลอง แล้วก็สังเกตผลที่เกิดขึ้นค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็จะเห็นการแบ่งชั้นอย่างชัดเจน ระหว่างน้ำมะเขือเทศ และเอทิลแอลกอฮอล์โดยระหว่าง สอง ชั้นจะมี ดี เอ็น เอ อยู่ จะพบว่า ดี เอ็น เอ จะลอยขึ้นมาด้านบนของแอลกอฮอล์ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าเมื่อนำมะเขือเทศมาสกัดเพื่อหา ดี เอ็น เอ เมื่อเติมเอทิลแอลกอฮอล์ลงไปในน้ำมะเขือเทศที่ผ่านการบดในน้ำเกลือ และนำนำน้ำยาล้างจานมาผสม จะสังเกตได้ว่ามี ดี เอ็น เอ ลอยขึ้นมาบริเวณเอทิลแอลกอฮอล์ เนื่องจากเอทิลแอลกอฮอล์จะดึง ดี เอ็น เอ ออกมาจากน้ำมะเขือเทศ ลักษณะของ ดี เอ็น เอ ที่พบ มีลักษณะเป็นเส้นพันกันคล้ายกับวุ้น
ครับ และกลุ่มผมก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ